บทสรุปแชมป์โกปาเดลเรย์ครับ บาร์เซโลนาคว้าแชมป์สมัยที่ สามสิบสอง หลังจากครับคว้าชัยไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง จากประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษครับโดยบาร์เซโลนาครับสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับ จากประตูชัยของนะครับกุนเด้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ พาทีมนะครับผงาดคว้าแชมป์สมัยที่ สามสิบสอง อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับอยู่บนเส้นทางการลุ้นทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ครับ โดยนะครับบาร์เซโลนานะครับทำศึกนะครับเรียกได้ว่าเอลกลาซิโกพบกับเรอัลมาดริดที่สนามของเซบีย่าครับ ถือว่าเป็นเอลกลาซิโกครับในรอบชิงโกปาเดลเรย์ครั้งแรก ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ โดยฤดูกาลนั้นนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ โดยความน่าสนใจก่อนเกมนะครับตัวเก่งของนะครับราชันชุดขาวอย่างคลียันเอ็มบัปเป้นั้นไม่ฟิตนะครับมีชื่อเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น ซึ่งนะครับผลการแข่งขันนะครับก็เป็นต่างดาวบาร์เซโลนาครับที่สามารถนะครับเอาชนะไปได้ โดยเริ่มเกมครับบาร์เซโลนาเนี่ยออกสตาร์ทด้วยความคึกคัก และในนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับบาร์เซโลนาก็ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่ลามีนยามาลครับได้ขึ้นเกมจากฝั่งขวา ก่อนที่จะผ่านบอลนะครับย้อนกลับมาให้เปดี้วิ่งเข้ามากดด้วยขวาเต็มแรงครับบอลนะครับพุ่งตุงตาข่ายไปอย่างสวยงามครับบาร์เซโลนาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่นาทีที่ สามสิบห้า ครับจูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งของราชันชุดขาวครับจะส่งบอลเข้าประตูไปแล้ว แต่น่าเสียดายครับที่ลูกนี้เนี่ยเจ้าตัวล้ำหน้าไปก่อนครับก่อนที่บาร์เซโลนาครับเกือบจะได้ประตูที่สองจากจังหวะนะครับช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบสี่ ครับลูกโหม่งของเฟอร์รานตอเรสนั้นชนเสาไปอย่างน่าเสียดายครับทำให้จบครึ่งแรกครับเป็นบาร์เซโลนาที่ขึ้นนำไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นครับเริ่มครึ่งหลังมาเป็นราชันชุดขาวครับที่มีโอกาสเกือบได้ประตูตีเสมอจากวินิซิอุสจูเนียร์ครับที่มีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษถึงสองหนแต่ทว่าครับก็ติดเซฟของเชสนี่ทั้งสองครั้งนะครับก่อนที่นาทีที่ เจ็ดสิบ ครับราชันชุดขาวจะสามารถตีเสมอครับจากผลงานของตัวสำรองอย่างคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับที่กดฟรีคิกด้วยเท้าขวานะครับบอลพุ่งเข้าตาข่ายไปอย่างเด็ดขาดครับและในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับเป็นฝั่งราชันชุดขาวครับที่ได้เฮเมื่อพวกเขานั้นสามารถทำประตูพลิกขึ้นนำจากจังหวะเตะมุมจากฝั่งขวานะครับกูแลเนี่ยเปิดบอลบริเวณอ่ะตรงหน้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เป็นชูอาเมนี่ครับลอยตัวโหม่งเข้าไปครับทำให้สถานการณ์พลิกนะครับเป็นราชันชุดขาวพลิกขึ้นนำไปที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับแต่ทว่าบาร์เซโลนาครับก็สู้ไม่ถอยครับไล่ตีเสมอจากนะครับนาทีที่ แปดสิบสี่ เป็นจังหวะที่ยามาลครับวางบอลสุดแม่นให้กับเฟอร์รานตอเรสครับบอลนะครับถึงเจ้าตัวก่อนก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะแตะหลบนะครับทีโบโกตัวและยิงเข้าไปครับตีเสมอสองประตูต่อสองครับจากนั้นครับในช่วงต่อเวลาครึ่งหลังนะครับก็เป็นบาร์เซโลนาที่เกือบได้จุดโทษจากจังหวะที่ราฟินญานั้นถูกเสียบล้มลงครับในบริเวณกรอบเขตโทษแต่สุดท้ายครับผู้ตัดสินเนี่ยกลับคำตัดสินไม่ให้จุดโทษนะครับแล้วก็ไปดู วี เอ อาร์ นะครับจบในเวลาครับทำให้บาร์เซโลนาเสมอกับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองทำให้ต้องมีการต่อเวลาพิเศษเพิ่มอีกสามสิบนาทีครับ จากนั้นในช่วงต่อเวลาพิเศษครับก็ สิบห้า นาทีแรกนะครับก็เรียกได้ว่าสกอร์เนี่ยก็ยังคงเดิมครับเสมอกันอยู่ที่ สอง ประตูต่อ สอง ก่อนที่นะครับจะหมดเวลาในช่วงครึ่งหลัง นาทีที่ หนึ่งร้อยสิบหก บาร์เซโลนานั้นได้ประตูนะครับชัยจากนะครับความยอดเยี่ยมของชูกุนเด้ที่ตัดบอลนะครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษและยิงเองทันทีครับบอลเนี่ยเรียดเสียบมุมล่างไปอย่างเฉียบขาดครับทำให้จบเกมครับบาร์เซโลนานั้นสามารถนะครับเอาชนะเรอัลมาดริดอย่างสุดมันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง คว้าแชมป์โกปาเดเรครับสมัยที่ สามสิบสอง มาครองได้โอเคครับก็ดีได้ว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับบาร์เซโลนาที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม